อ่าคลิปนี้เป็นเรื่องการ warm up นะฮะตอนที่ 2 ก็จากตะกี้เราลองเล่นแบบธรรมดาดูแล้ว เรียงสายขึ้นไปเรื่อยๆให้โน้ตต่อเนื่องกันให้ได้มากที่สุดแล้วก็มือไม่ขยับขยับแต่นิ้วนะฮะนิ้วโป้งลงมาอยู่ตรงกลางๆ โอเคนะฮะแล้วก็ กดชิดขวา นะครับทีนี้เราลองใช้ pattern อื่นๆดูบ้างเมื่อกี้เราหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมฮะเราลองเปลี่ยนตัวเริ่มครับลองเปลี่ยนเป็น สอง สาม สี่ หนึ่ง อ่า อันนี้เราเปลี่ยนตัวเริ่มแล้วเป็นตัวสองเราลองเปลี่ยนอีกทีเปลี่ยนเป็นตัวสามมั่งเป็นสาม สี่ หนึ่ง สอง อ่าเราลองเปลี่ยนอีกทีเป็นเริ่มนิ้วสี่นะฮะเป็นสี่ หนึ่ง สอง สาม อืม สังเกตว่าเราจะได้ pattern ใหม่อีกขึ้นมาอีกสามแบบนะฮะ ทีนี้มันไม่หมดแค่นั้นครับมันไปได้อีกเยอะเลยครับเพื่อนๆลองเขียนลงบนกระดาษดูได้คือเรา เริ่มจากตัวที่หนึ่งใช่ไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่เราก็เปลี่ยนไอ้สามตัวข้างหลังอาจจะเปลี่ยนเป็นหนึ่ง สาม สอง สี่ นะฮะอาจจะเป็นหนึ่ง สี่ สอง สามก็ได้ อะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะทีนี้เราก็เปลี่ยนตัวเริ่มอีก จากสองตะกี้เราเป็นสอง สาม สี่ หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยน ไอ้สามตัวหลังอีกก็เป็นอาจจะลองเป็นสอง สี่ หนึ่ง สามก็ได้ เนี่ยครับได้เยอะแยะมากมายก็เป็นการทดสอบตัวเองลองดูว่าเออลองใช้นิ้วอื่นเริ่มดูบ้างจะเป็นยังไง นะฮะ ลองไปเล่นกันดูได้ครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมเว็บไซต์ผมนะฮะเข้าไปชมกันได้ครับของ free เยอะแยะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะฮะช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ